มิลาน เดี๋ยวเราจะไปดูอะไร
แกะ
โอเค ตอนเช้าวาย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดู แกะตอนเช้ากันไปป้อนหญ้าให้แกะกินตอนเช้าโอเค ดูตอนเช้าของห้องพักเรา นี่สวยมากนี่เดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะปล่อย แบะแบะมา Are you ready?
แกะ
<laughs> Are you ready? ว้ายเหม็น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  เราไปทางไหนดีมิลาน ไปทางนี้หรือทางนี้ดี โอเคไป
นู่น แกะ นี่ไง วัวแกะ
อ่ะไปเลยป่ะ
เข้าป่ากัน
เข้าป่า
เข้าป่า
เอาละเราจะไปหาแบะแบะกันไม่รู้แบะแบะมาหรือยังนะ เขาบอกว่ามาตั้งแต่ 7:30 จนถึง 9:30 ตอนเช้า ที่นี่ก็จะเฉพาะ มาแล้วเหรอ โอ้ จริงๆด้วยนั่นไงนั่นไง เห็นไหมทุกคน เห็นไหม เอาละปะมิลาน เราไปให้อาหารแบะๆกัน
ไปจะมีแกะ นะครับ
อ๋อ ตอนนี้มิลานจะพาทุกคนไปดูอะไรครับ
ไปดูแกะครับ
โอ้ เหรอครับ
อะไรครับ
โอ้
แกะอยู่นู่นครับ
นี่ไงเขามารอกินหญ้าอยู่
นี่ไง
ใช่ หญ้าของแกะ โอ้โอ้หมามิช่วยหยิบมา เราหยิบทีละหนึ่งต้นดีไหมจะได้
ไม่เอาเยอะเยอะเลย
อ่ะ มิลานมิลานมิลานเขาเดินมาหามิลานแล้วทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูก
ไม่ทำ
นี่เขาเดินมาหามิลานแล้ว นี่เขาเดินมาหามิลานแล้ว
ไม่ถือ สองอันได้
อ๋อเราถือสองอันได้เหรอ อ่ะงั้นมิลานเอาไปก่อน อ่ะไป นี่ครับ เอาทีละต้นเหรออ่ะได้เดินไปให้เขาใกล้ๆเร็ว มาเร็วมาเร็วมากินหญ้าที่มิลานให้แล้ว ดูสิแต่ละตัว น่ารักมากเลย อ๋อตัวเล็กยังไม่ได้กินเลยเหรอ งั้นมิลานต้องแบ่งให้เขากินนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน แบะมารอกินใหญ่เลย ลูกเข้าไปใกล้ๆก็ได้ลูก ใช่ นั่นแหละ เอาเข้าไปให้ใกล้ๆเลยนะ เอาอีก โอ้โห ให้ได้ไม่จำกัดเลย มีเราแค่ครอบครัวเดียว นี่ สวัสดี สวัสดี ดูตาเขาสิ ตาเขาสวยไหม อ่ะ มามีเก็บให้เนี่ย อ่ะ กินอันนี้ยัง อ่ะ นี่ เอานี้ได้ไหม นี่ใบนิ่มๆ
อยากเอา
โอ้
ไม่
ตัวเล็กๆเล็กๆอ่ะ ตัวเล็ก
เอา
ๆ นี่ตัวเล็ก มีใครได้กินยังคะ
เดี๋ยว
กินได้ไหม โอเค <laughs> นี่ไงมิลานตรงนี้มีตัวเล็กๆที่เขายังไม่ได้กินลูก โอ้ <laughs> นี่เดี๋ยวหมามีเก็บหญ้าตรงที่มัน เข้าไปไม่ถึงให้เขากิน อ่ะ ดึงเข้าไปเลย ดึงเข้าไปเลย กินได้ไหม นั่นแหละ
ไม่ อย่าแย่งกันไม่ ตัวใหญ่เนี่ยมาแล้ว แย่งกับตัวเล็กนะ
โอ้ แต่เขาหิวกันหมดเลย งั้นหนูให้ตัวใหญ่ด้วยให้ตัวเล็กด้วยได้ไหมสลับกัน โอเค เก่งมากครับ อ่ะ เอาอันนึงให้ตัวใหญ่ เอาอันนึงให้ตัวเล็กไม่ได้ถือสองมือเลยไหม อันนึงให้ตัวใหญ่ อันนึงให้ตัวเล็ก โอ้โห
อย่ามา
<laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้เขากินอ่ะ
ตัวสีเทาเทากิน
<laughs> แบ่งเขา ให้เขากินได้ทุกคนลูก แบ่งกัน นะ นั่นไงมีคนเขามารอกินแล้วน่ะ น่ะ แบะเขามารอกินเนี่ยให้เขากินด้วยกัน ให้เขาแชร์กัน
ใช่
ให้เขาแชร์กัน <laughs> ใช่ไหม ให้เขาแบ่งกันกิน มิลานช่วยหมามีหน่อย แบ่งให้ตัวอื่นไหมตัวไหนยังไม่ได้กินเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้กินเนี่ย เอาให้ตัวนี้กิน
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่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  <laughs> ตกเลยอ่ะยื่นใหม่ ยื่นให้เขาใหม่ เออ กินไหม
ไป
ไป โอ้ยมิลานดูตัวนี้สิเขามีตาสีดำนะ ตาสีออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆนะ น่ารักมาก บางตัวก็ กินหญ้าชิวๆอยู่ตรงนู้น โอ้ยเมื่อกี้ตัวเล็กกระโดดแย่งกินเลย นี่ น่ารักมาก ไปไหนลูก
โอ้ยได้เห็นวิวภูเขาเลย
โอ้ภูเขาอยู่ตรงนู้นเลย สวยมากเลยใช่ไหม
กินเลย ไม่ว่าอะไร
มิลานไม่ว่านะ
เขาหมดเลยนะ ไม่ว่าอะไร
อันนี้ ได้กินหรือยังอ่ะ เหมือนเขาจะเลือกแต่ตรงใบอ่อนๆนะใช่ไหมพอตรงก้านเขาก็จะแบบ เขาก็จะทิ้งอ่ะไม่กิน
ตรงนี้เป็นใบนะครับแกะชอบกินใบนะครับ
อ๋อ
ถ้าเราเบื่อ แกะมันจะ ดึงแล้ว เราจะลงนะครับ
อ๋อ พอเขา
เราจะเหลือ เราก็จะปล่อยให้ปล่อย
โอ้
ก็ไป
หยิบใหม่ใช่ไหม
แล้วก็เอา ตัวเล็ก
อ่าให้ตัวเล็กกิน
เอาถอย
อ๋อต้องถอยใช่ไหม
ไป
อันไหนมิลานลองสอนวิธีให้ย่า แบะแบะกินหน่อยเร็ว อ๋อต้องถอยอย่างนั้นเหรอ มิลานดูสิตัวนี้เขาเพิ่งตัดขนมาใช่ตัวที่ไปโชว์หรือเปล่านะ อ๋อตัวนี้มารอกิน เอาใบให้เขาเหมือนเขาจะชอบกินกันตรงใบอ่อนๆใบแข็งๆเขาไม่ค่อยกิน แล้วเดี๋ยวเราให้อาหารแบะกันเสร็จเราไปให้อาหารปลากับเป็ดอีกเปล่าเหมือนเมื่อวานอ่ะ โอเคไหม โอเค
มาดู มา ครับ เวลาเราให้อาหารแกะนะครับ
ครับ
เราก็ต้อง
ตอนเราให้อาหารแกะเราต้องยังไงครับ วิธีจับนะเด็กๆเด็กๆต้องจับตรงก้านเพราะว่าใบเนี้ยมันคมบางทีต้องระวังเดี๋ยวมันจะบาดมือแล้วก็เวลาเขากินแล้วเราต้องทำยังไงมิลาน เราต้องปล่อยใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวเขากระชากแล้วเดี๋ยวเราจะอาจจะล้มได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราอาจจะหกล้มได้ เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มเนี่ยเพราะว่าแรงเขาเยอะ เขาจะกระชากเราได้ มิลานเราไปทำภารกิจเก็บหญ้าตรงที่ร่วงให้แกะกินให้หมดเลยทำภารกิจ ไปเร็ว ทำภารกิจเก็บ นี่เก่งมากอะเก็บใบที่ร่วงตรงนี้ให้หมดเลย ทำภารกิจทำภารกิจมิลานจะทำสำเร็จไหม มิลานจะทำสำเร็จไหม นะมิลานจะทำสำเร็จไหม โอ้นี่ดูตัวนี้นี่เร็วนี่เราทำภารกิจเก็บหญ้านี่ลูกกำลังทำภารกิจเก็บหญ้าให้แบะแบะกินอยู่
เอาไป
เก็บหญ้าเข้าไปให้หมดเลยมิลานให้แบะแบะเขาจะได้กินได้ครบใช่มันจะได้ไม่มี
ป๊า
นี่ มีใครยังไม่ได้กินไหม มีใครยังไม่ได้กินไหมคะอ่ะกินเดี๋ยวเลยตัวเล็กตัวเล็กอ่ะกินด้วยกัน โอ้ย
ลมแรงมันมีพายุแล้ว
ฮัลโหล ป๊าป๊าลูกบอกว่าอะไร
ลมแรงมันมีพายุแล้ว
ถ้าลมแรงแปลว่าจะมีพายุเหรอลูก
ใช่
อากาศดีไหม ที่นี่สุดยอดเลยไหม ใช่ไหมมิลานชอบไหมคะ มามีชอบตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ย สีตาเขาเป็นแบบสีแบบ น้ำตาลเข้มๆ <laughs> โอ้โหโอ้โหสะบัดสะบัดสะบัด สะบัดสะบัดสะบัด <laughs> ขนมันนุ่มนะแล้วก็แกะที่นี่เชื่อง แบบเชื่องมากใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม กำลังหิวกันอยู่ ใช่ไหมเชื่องไหม เชื่องมากอุ้ยดูตัวนั้นตัวเล็กน่ารักมากเลย ตัวจิ๋ว เนี่ยแต่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เราดูการแสดงเมื่อวานขนเกลี้ยงเลย <laughs> นู้นตัวนู้นเป็นแกะ introvert
ประวัติ
<laughs> ลูกรู้จักคำว่า introvert ไหมแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
อัคบริ
<laughs> ไปแล้วก็นี่มิลานก็มาให้อาหารปลาเหมือนเดิมโอ้โหมิลานปลาเขารู้มิลานจะมาให้เนี่ยดูสิเขามารอเลย นี่เลยเป็ดเป็ดกับกาบ ตรงนู้นก็มา ตามมาใหญ่เลย
ดู
<laughs> ทำไมลูกนี้มันแน่นเหรอ ให้มามีช่วยไหม <laughs> มาเดี๋ยวมามีช่วยเปิด นี่มามีจะให้อย่างนี้เจ้าเป็ด อ่ะ เจ้าเป็ดกินตรงนี้ไหมอ๋อเขาไม่กล้ากินจากมืออ่ะงั้นมามีเทให้นี่อ่ะโยนให้เจ้าเป็ดด้วย ฮึบนี่จะได้กินกันว้ายปลากัดกระเด็นกระเด็นอุ้ยมันหล่นมันหล่นมันหล่นมิลานดูสิมีเป็ดตัวสีนู้นด้วยอ่ะ เป็ดแบบหัวสีเขียวๆตัวสีน้ำตาล นี่เราจะเดินไปไหนกันครับ
มาตรงนี้กัน
อ๋อไปให้ตรงอื่นใช่ไหม
ตรงนี้ก็ยังมีปลานะครับ
อ๋อตรงนี้ก็มีปลาใช่ไหมครับ
และจับปลาครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกปลาทับทิมหรือปลาทับทิมที่หนูกินอ่ะ ครับ
ไว้ รวยเลยครับ
เหรอครับ
แกไว้แบบพูดฟาดเลยครับ
เออไปเราไปดูเป็ดตรงนู้นกัน ไปเลย let's go นี่ไงมิลาน ตรงนี้ก็มีเป็ดอีกนั่นไง อ๋อ อันนี้จะเป็นเป็ดที่แบบอยู่หน้าห้องพัก อ๋อ ห้องพักนี้มีปลาด้วยนะ นี่ มีปลาอยู่ข้างหน้าเลย มิลานระวังไปที่พื้นก่อน แล้วมิลานก็แกะทีละหนึ่งอัน นี่ไงมิลานเขาก็ให้อาหารเป็ดเนี่ยมากินกันใหญ่เลย เอามานี่มาฝากมามีไว้ เอาอัน อะไรนะ ทิ้งในน้ำไม่ได้ เราต้องไปทิ้งในถังที่เขาเตรียมไว้ให้ฝากไว้หมายมีก่อน เราต้องเอาไปคืนที่จุดเดิม
โอเค
แบ่งปลากินด้วยใช่ไหม โอ๊ย สงสัยปลาเขาอิ่มหรือเปล่าปลาตรงนี้ เขาไม่กินเลย อุ้ยมิลานเขามากินแล้วเขามากินแล้ว ดูเร็วเขามากินแล้วเขามากินแล้ว โอ้ยตรงนี้มีเป็ดแบบตัวสีแบบน้ำตาลอ่อนๆด้วยเนี่ยตรงนี้ นี่แล้วเขาไม่กลัวเราเลยนะลูกเห็นไหมเราเข้าไปหาเขาแบบใกล้ชิดได้เลยเนี่ย
กับ กับ มันสี มันมีคนแต่มันไม่มีสีเรียน
อ๋อเหรอ
ต้องงานอ่ะ
ระวังต้นไม้นะ เดินดีๆ ครับ ครับ
เนี่ยมาไม่ได้มาอันเดียวนะแต่มาได้เยอะกว่า
โอ้มิลานถือมาเยอะกว่ามามีใช่ไหมมิลานถือมากี่อัน ลูกถือมากี่อัน 1 2 3
ยังไงฝากติดตามมิลันกันด้วยนะ